ตอนนี้ก็เดินทางถึงโลตัสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของใช้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูราคานะครับ เราจะไปดูราคาเบื้องต้นกันว่า สินค้ามีราคาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เนาะ ก่อนอื่นนี้จะเข้าไปในตรงประตูก็ นะครับจะมีการตรวจ แต่มันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ จุดลงทะเบียนนะครับ ต้องทำตามระเบียบนะตรวจ วัดไข้โควิด
ลงทะเบียนให้ด้วยนะคะ
ครับ ลงให้เขาด้วย นะครับก็จะมีการลงทะเบียนก่อนเข้านะครับก็จะตรวจ วัดไข้แล้วก็ ล้างมือด้วยเจลนะครับแล้วก็ ลงชื่อนะครับ
เขาไม่หมายว่าเขาต้องไปซื้อแว่นละ
ชื่ออะไร
มองไม่เห็น
ครับ
ขับรถแบบ
แว่นสวยแว่นสวยนะ
อย่าใส่คอนแทค ใส่คอนแทควันนี้ลูกจกตา
<laughs> เสียไม่ได้ตอนนี้เนาะดูก็ดูแล้วกันนะ ล็อกนี้ก็จะเป็นล็อกน้ำมันพืชพวกขนมนะครับ
เพราะเราใส่ใจคุณสุขภาพและความปลอดภัยของลูกค้าต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเราใส่ใจ
เป็นล็อกน้ำมันพืชล็อกขนม นะครับ
ตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าทุกท่านและพนักงานพร้อมใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าร้าน
อันนี้เราเดินดูราคาก่อน อันนี้
เราใส่ใจทำความสะอาดฆ่าเชื้อตะกร้า
แพ็คนมเด็กนะครับ
ไม่ถึง
รถเข็นที่ชั่งผักผลไม้ชั้นวางจำหน่ายสินค้า
ราคาเท่าไหร่
นี่ราคาเท่าไหร่
และแคชเชียร์ตลอดทั้งวัน
ลดลดลดยี่
แพ็คร้อยเก้าสิบบาท
เราใส่ใจ มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือพร้อมให้บริการตามจุดต่างๆเราใส่ใจ
ตอนนี้เราเข้ามาในโลตัสนะครับโลตัสใหญ่นะ เรามาดูกันของใช้ที่เราอยากได้นะครับ มาดูราคา ซื้ออะไรบ้างอ่ะ
เคยเห็นป้ายป้าย
ไม่เห็นไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวปล่อยให้
ลดราคา
แม่บ้านเขาเลือกไปนะครับ
ลดราคา เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแป้งตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดู ยี่ห้อโคโลนที่เราต้องใช้ก่อน นะครับ อันนี้โคโลนของทอสยี่ห้อนี้นะครับ
สองอัน
ยี่ห้อนี้ผมใช้ประจำนะครับ มันเก้าสิบเอ็ดบาท ผมพยายามจะหาอยู่แพ็คคู่ น่าจะลดราคานะช่วงนี้แต่ไม่มีเลยสีที่ผมใช้ ไม่มีเลยสีที่ผมใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไปสองอันแล้วกัน มาดูเท่าไหร่กันแล้วนะครับร้อยกว่าบาทแล้วนะ อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แม่อันนี้
ร้อยเท่าไหร่ เจ็ดสิบเจ็ดบาท
อันนี้แพ็คคู่ ต้องแค่เจ็ดสิบเจ็ดบาทอันนี้โอ้แม่ไม่นับไม่นับ
ห้า ห้าสิบ
อันนี้ไม่นับไม่นับ อ่าเราประมาณตอนนี้ก็ประมาณ สองร้อยแล้ว
สามร้อย
สองร้อยแล้วสองร้อยแล้ว ตีกลมๆตีกลมๆตัวเลขกลมๆไป ครับได้โคโลนสองอัน
ก็ซื้อทุกอย่างที่ใช้อ่ะ
เอาอะไรทุกอย่างที่ใช้ มันได้อะไรบ้างทุกอย่างที่ใช้ดูดิยาสระผม
ก็บอก ก็บอกแล้วไงว่าห้าร้อยมันไม่พอ
<laughs> ดูก่อนตอนนี้ก็กำลังเลือกอยู่นะครับ
ห้าร้อยไม่พอแค่จะซื้อห้าร้อยก็ซื้ออันละสิบบาท
ก็ ไม่ก็ดูไงว่าถ้างบห้าร้อยไงเผื่อบางคนเขามีงบจำกัดไงถูกไหม เผื่อบางคนเขามีงบจำกัดไง
ไอ้นี่ก็ร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ยเก้าสิบเก้า
ยาสระผมเอามันใช้ได้นานไงตัวเองคุ้มไหมล่ะใช่ไหม อันนี้ก็ลดราคาเห็นไหมเนี่ย ครับก็ลดราคาอยู่ ก็มีลดราคาก็มี หลายตัวเหมือนกัน นะ ดู นะครับ โอ้อันนี้สงวนไว้ก่อนล็อกนี้ให้ผู้หญิงก็เดินนะครับ อันนี้ นะครับ เราจะไปดูของเด็กกัน เนี่ยพวก ยาสีฟงยาสีฟันเด็กนะครับ แปรงสีฟงสีฟันเนี่ย นะครับหลายอย่างลดราคานะครับดู นะครับลดราคาก็มีน้ำยาบ้วนปากของเด็ก ของแถมเนี่ยแพ็คคู่อย่างเงี้ยก็มีครับเนี่ยเหลือยี่สิบบาทของเด็กนะครับ แม่ยาสีฟัน
อยู่ห้องนั้นหมดหรือยัง
มันแปรงไม่ดีอ่ะ เอาเทพไทยเทพไทย เอาเทพไทยไป เทพไทยแปรงดีกว่าจริงๆแปรงนี่ซื้อแปรงแปรงไปด้วยแปรงสีฟันนี่หมดแล้ว แปรงสีฟันก็ นะครับ
ฮัลโหลจ้า
ตอนนี้ก็ได้
จ้ะ
เนี่ยของประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างตอนนี้นะครับในงบห้าร้อยเดี๋ยวจะมาดูนะครับ
ห้านี่เท่าไหร่ เป็นบอกโอ้พี่พี่พี่อ้อยพี่อ้อยเขียนมาเลย
ดูนะครับยาสีฟัน ตัวนี้ใช้ดีใช้ดี
บัสจุ๊บเท่าไหร่
นะครับ
อ่ะ
ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ผมลองใช้แล้วมันดีจริงๆ
จ้าจ้าแล้วพี่อ้อยไล่ไปเลยพี่อ้อยไล่ไปเลยเพราะว่าของเบียร์มันตัวแทนมันเยอะเบียร์ก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่ากันไหม
นะ ยาสีฟันยาสีฟันนะ
แต่เพราะว่าราคาพี่อ้อยกับราคาคนอื่นมันจะไม่เหมือนกัน แต่พี่อ้อยจะได้ตัวนี้นะพี่อ้อย
ไม่ได้ อันนี้ของใช้
คิดมาเลยเบียร์ไม่ได้ซีเรียส
ส่วนตัวนะครับที่ที่ใช้กันนะ
จ้า เอาตัวนี้นะ
เป็นประจำใช้บ่อยๆเอาอะไร เท่าไหร่ร้อยยี่สิบเก้าสี่อัน
ร้อยยี่สิบเก้า
อืมตกอันละกี่บาท
ร้อยยี่ร้อยสามสิบอ่ะสี่สามสี่สอง
ตก
สามสิบกว่าบาท
สามสิบกว่าบาทต่อหนึ่งอัน
ถ้าเกิดว่าใช้ครอบครัวก็ใช้ได้เลย สี่คน
ไหนดูสิ
ถูกกว่านี้ก็มีไอ้ถูกๆก็มีแต่ว่าเรา
ถูกๆก็มีนะครับแต่อันนี้ยี่ห้อนี้มันก็จะดีหน่อย
ที่เรา มันจะนิ่มใช่
แปรงมันจะนิ่มนะครับขนมันจะนิ่มหน่อยใช้ดีนะครับอันนี้
ไอ้ถูกกว่านี้ก็มีที่แบบว่าไอ้เนี่ย
นะ ที่แพงกว่านี้ก็มีนะครับสามอันเกือบสองร้อยอ่ะมีเนาะ
นี่ก็ดูราคา
สองร้อยกว่าบาทก็มีโห
นี่ไงเนี่ยร้อยหกสิบห้า
แพงๆก็มีครับแปรงสีฟันดีๆ ตอนนี้รู้สึกว่าห้าร้อยเนี่ย จะได้ประมาณสามสี่อย่างนะครับ
แปรงไม้
เออ ไงรักโลกเหรอ แปรง
แปรงไม้เนี่ย
แปรงรักโลก
ก็จริงๆก็เรามาดูดิเนี่ย
ก็เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแปรงไม้เอ้ยไม่เอ้ยไม่ค่อยเห็นนะ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
เคยเห็นไหมครับ
เหมือนแป้งขัดส้วม
เออมันเหมือนแปรงขัดส้วม ไม่ใช่แปรงฟันเหรอ อืม
แบมบูชาโค
เนี่ยมันมันแปรงอะไรไม่เคยเห็นใครเคยใช้มั่งดีไหม
ดูดูราคา
ราคาเท่าไหร่อันนี้ ร้อยสามสิบเก้าอันละ
อันเดียว
โอ้ย
ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่สำหรับสำหรับคนจับฟัน
นะครับ นะครับใครที่เข้ามาก็นะครับกรุณาสวมแมสนะครับเพื่อป้องกันตัวเองด้วยเพราะว่า
เอาหรือยัง
เอาเอาอะไร
ยาสีฟัน
เอาแล้วเอามาหลอดหนึ่ง พออยู่หรอก อันนี้ของใช้ไม่กี่อย่างเองนะครับสามสี่อย่าง ก็จะหมดละ ส่วนรอบของน้องปั้นเนี่ยยังยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็แค่ซื้อแพมเพิร์ส แพมเพิร์สถุงเล็กให้เขาไปแต่ว่าเดี๋ยวถึงรอบเขาจะต้องเดี๋ยวก็ต้องมาอีกครับ เดี๋ยวก็ต้องมาอีกเพราะว่าต้องซื้อแพมเพิร์สซื้อนม
บ้านนี้ต่ำกว่าสามพัน
หลายอย่างครับ นะครับเมื่อกี้เกิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบิลกันว่าเท่าไหร่ นะครับเฉพาะของ ร้อยสองเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ บวกกับ แป้งเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบ โอ้โห นะครับ สรุปแล้วคือ
ไม่ได้รับหรอก
ได้ไหม ถ้าห้าร้อยบาทนะครับถ้าพูดถึงว่ามันเยอะไหมก็
ไม่ได้อะไร
มันไม่ได้อะไรเลยถ้าเป็นของใช้ก็ได้สองสามอย่างนะครับนะอ่า ก็ ใครที่มีงบน้อยหรือจำกัดนะครับก็
จะหิวด้วย
นะครับซื้อของเฉพาะที่จำเป็นที่ต้องการจะใช้จริงๆนะครับนะช่วงนี้ นะครับในยุคเศรษฐกิจ เจอกับสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับก็ นะ ก็ประหยัดประหยัดกันเข้าไว้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับนะเป็นคลิปที่ซื้อของครับ ยังไงผมก็ วันนี้ต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องมีธุระที่จะไปทำต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ